สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้กลับมาอยู่กับอาอินกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราก็จะมาทำสร้อยเซียนมายา15 กันให้ดูนะคะว่าใส่สร้อยเซียน15 มายาแล้ว พลังจะเพิ่มขึ้นเท่าไหร่เนาะ ก็ก่อนอื่นนะคะสิ่งที่จำเป็นสำหรับในการทำสร้อย เซียนมายา15 นะคะ ก็คือจะต้องมียันหงหมิงหรือว่ายัน15 สีแดง 3 ดาวทั้งหมด 6 ชิ้นนะคะ แล้วก็ มี หินน้ำเซียนนะคะ ทั้งหมด 30 ชิ้น แล้วก็ มีตัวนี้นะ ไปไหนเลยอ่ะ หินเซียนมายานะคะเพื่อนๆทั้งหมด 18 ชิ้นนะ เอาออกมายัง เอ้ย 14 ชิ้นสิ ถ้าเกิดว่าทำ15 เนาะ เอ้ย ถ้าเกิดว่าทำ16อะถึงจะต้องใช้ 18 ชิ้น แต่ว่าตอนนี้อาอินมีแค่ 14 ชิ้นนี่ก็ถือว่าเต็มกลืนแล้วนะ หินเซียนมายานะคะเพื่อนๆหาได้จากที่ไหนเนาะ ก็หาได้จากบ้านบอส9ขึ้นไปนะคะ9 10 11 นะ drop ทุกอย่างเลย ถ้า drop ดีหน่อยก็เป็นบ้านบอส9นะเพื่อนๆนะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำ สร้อยเซียนมายา15กัน เริ่มจากการ ผสมรวมเลยแล้วกันเนาะ ทำการผสานนะคะ เราก็จะได้ไอเทมมานะ แล้วก็ทำการถอดสร้อย16ของเดิมเราออกเนาะ ก็ พลังต้นของอินนะอยู่ที่ 10,097 ล้านนะคะ แต่เราก็ทำการถอด สร้อยเดิมสร้อยตั้งต้นเราก่อนนะ ก็คือสร้อย16สร้อย16เทพ ถอดเพื่อเอาหินนั่นแหละพูดง่ายๆ การถอดนะคะ ถอดแล้วคืนไอเทมทุกอย่างนะ ก็จะได้เป็น16 3 ดาว 3 ชิ้นนะคะ แล้วก็หินน้ำเชียนนะคะ 36 ชิ้น โอเค เสร็จทีนี้ก็ของเราก็ครบแล้วนะคะ เราก็จะมาทำการ ผสม โอ้ไหนดูสิ หลังจากที่ถอดสร้อย16ชมพูไปเนาะ พลังเราเหลืออยู่ที่ 10,018 ล้าน พลังหายไปเท่าไหร่อะ ลบ 97 พลังหายไป 79 ล้าน ไม่รู้สิ ยังไงก็ใกล้เอ็นเกมอยู่แหละ เดี๋ยวเราลองมาผสมกันดูนะเพื่อนๆนะ ออกแนวง่วงเหงาหานอนอะมันยังไม่ตื่นเลยมานั้น ก็กดไปได้เลยนะคะ เพราะว่ามัน ติด 100% อยู่แล้ว เดี๋ยวเราจะมาลองใส่ให้เพื่อนๆดูเนาะว่าสร้อยชมพูกับสร้อยมายาเนี่ยเธอพลังเพิ่มหรือว่าลดแตกต่างกันอย่างไร ก็โดยปกติแล้วเพื่อนๆเองก็จะมีสร้อย15ชมพูอยู่แล้วเนาะ เดี๋ยวลองสวมใส่นะคะ ก็พลังเพิ่มมาอยู่ที่73ล้านนะ เดี๋ยวลองถอดก่อน เดี๋ยวเสร็จทีนี้จะลองใส่สร้อยไม้ เอ้ย สร้อย เดี๋ยวนี้ ยันหงหมิงมายา ให้ดูนะ ก่อนที่จะไปทำเทพมายานะ เพิ่มไปที่32ล้าน คือครึ่งต่อครึ่งอะ พูดง่ายคือใส่สีชมพูดีกว่า นะ แต่ถ้าเกิดว่ามีครบปุ๊บทำเป็นเทพมายานะ น่าจะโอเค ไป ทีนี้เราก็ถอดของออกหมดแล้วนะ เราจะทำการผสม สร้อยเซียนมายากันแล้วนะคะ เทพมายา 15โอเค ของครบนะคะ ก็คือชมพู1ชิ้น สีทอง1ชิ้นนะคะ แล้วก็ทำการผสานนะ ติด 100% โอ้ ฟุ้งฟิ้งมาก เสร็จทีนี้เราจะมาสวมกันนะคะ พลังเดิมตั้งต้นของอินอยู่ที่ 10,097 ล้าน เดี๋ยวเราดูนะว่าเธอจะขึ้นไปที่เท่าไหร่ 83 ล้าน อะไรเนี่ย กระจึงนึงยังเองเหรอ งุย ขึ้นมากระจึงนึงอะ ขึ้นมาเท่าไหร่อะ ไหนดูสิ ตอนนี้พลังอยู่ที่ 11,000 11,200 11,200 ลบ 10,097 อะไรอะเธอ ฉันหาของตั้งนาน ขึ้นมาแค่5ล้านเองเหรอ <laughs> ตลกชิบเป่งเลย เอ้ย นี่ฉันอดหลับอดนอน อยู่บ้านบอส เติมกิจ 6,800 ไป2รอบ เพื่อพลัง5ล้านเหรอวะ <laughs> โอ้ย คุณพระคุณเจ้า ฉันไม่อยากจะเชื่อ นี่ฉันอดหลับอดนอนมาเพื่อเพิ่มพลัง5ล้าน กับเงินอีก 6,800 2รอบตายชิบหาย ก็ มีความเฟลค่อนข้างที่จะเยอะ แต่ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะกับสร้อย 16 เซียนมายา ในคลิปถัดไป ก็ขาดหินอยู่ประมาณ 14 15 16 7 18 ขาดหินเซียนมายาอีก 4 ก้อน ก็เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ แต่งตัวหรูดูแพง พลังขึ้น 5 ล้าน ชิบหาย กูอยากจะบ้าตาย สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ